FC แนะ แพรวพราวควรแจ้งตำรวจ หลังมีอวตารเม้นขู่ฆ่าพี่น้อง FC นะคะ เพิ่นเตือนบอสแพรวเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าอยากให้บอสแพรวเนี่ยไปแจ้งตำรวจไว้ หรือว่าก็หาคนมาเป็นหูเป็นตา เพราะคนซุมื้อนี้เนี่ยมันรู้หน้าบ่รู้ใจ แล้วการที่มันมาเม้นแบบนี้เนี่ย มันเป็นโรคจิตหรือเปล่า หรือว่าขาดยาอีหยังบ่ ถึงได้มาคอมเมนต์ในโพสต์ของแพรวพราวแบบนี้ หลายๆ คนนะคะ ก็บอกว่าเป็นห่วง อยากให้บอสแพรวเนี่ยไปแจ้งตำรวจไว้ก็ดี เพราะคนทุกมื้อนี้เนี่ยรู้หน้าบ่รู้ใจ แล้วก็บ่รู้ว่าสิไว้ใจได้บ่ ที่ออกมาตามประกาศอยากให้เขาถืกรถชนแหน่ อยากให้อันพ้อเขาแล้วสิฆ่าให้ตายแหน่ มันก็เป็นเรื่องที่อุกอาจอยู่เด้พี่น้อง มาเม้นฮอดหน้าเฟซบุ๊กน่ะ ก็คือมันมาเม้นบอกว่าอันสาวโบแบกก็ลงไปแล้วเนาะ คลิปแรกที่บอกว่า โอ้ คิดได้จั่งใด บาปมาก ระวังมันจะเข้าตัวเองและครอบครัวเด้อ แม่นแม่ใหญ่นี่ก็มาตอบถืกอยู่เนาะ ยายนี่ลาวบอกว่า ขอให้รถตำอีแพรวพราวกับอีแจ๋วตายเนี่ย ที่มาบอกจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วก็อีกคนก็มาว่าเกลียด เกลียดจริง ก็คนเดียวกันนั่นล่ะ ซังอีหลีนั่นล่ะ ก็บอกว่าซังอีหลีบ่ได้ซังปลอมๆ นะ พ้อก็สิอันจุดๆๆ จริงๆ ว่าซั่นพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเว้นคำรุนแรงไว้เนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นกฎของเพิ่นนะคะ นั่นล่ะ ก็หลายๆ คนก็เป็นห่วงว่าอยากให้บอสเนี่ยไปแจ้งตำรวจไว้ ให้มาเบิ่งมาแยงดีกว่า แล้วก็อีได้มีหลักฐานเวลามีหยังเกิดขึ้นเนาะค่ะ เพราะว่าการที่มาเม้นกลางเฟซบุ๊กแบบนี้ มันก็เป็นอุกอาจอยู่เด้พี่น้อง มันเป็นแบบ ลาวเป็นโรคอีหยังหรือเปล่า หลายๆ คนก็สงสัยว่าขาดยาหรือเปล่า จั่งได้มาเม้นแบบนี้เนาะ อันแม่ยุ้ยเพิ่นก็มาว่าอีกนะ ยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวนะคะ แม่ยุ้ยนั่นล่ะ เพิ่นก็บอกว่างึดความคิดคนเนาะ มันเกินไป มันเกินไปอีหลี แบบว่าแพรวพราวบ่ได้ไปขี้ใส่หลังคาบ้านเจ้าเด้ เพิ่นเอาง่ายๆ คือแพรวพราวเนี่ย เพิ่นก็คืออยู่ในโลกของเพิ่น เพิ่นก็อยู่กับครอบครัวของเพิ่น เพิ่นก็อยู่กับอันผู้ใดที่เป็นกับอันมิตรดีกับเพิ่น เพิ่นก็อยู่กับคนนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อีกคนก็มาบอกเด้อ จากใจที่ติดตาม ด้วยใจที่รักศิลปินมานานเนาะ บ่ก้าวก่าย บ่วุ่นวายความคิดในเรื่องส่วนตัว ขอเป็นกำลังใจให้แพรวพราวกับป้าแจ๋ว ลุงเคน ตะกร้า น้องนาริตะ น้องเกียว ขอให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นไป แล้วก็ให้พระค้ำคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย มันมาจากครอบครัวที่พ่อแม่มันบ่สั่งสอน ขอให้คำพูดนี้พูดกลับไปหามันและครอบครัว คนนี้อีกแล้วติ ครั้งก่อนก็แช่งให้รถชนป้าแจ๋วและแม่แพรวด้วย คือใจร้ายแท้ แคปคอมเมนต์ไว้อยู่นะจ๊ะ เอ้า คนนี้คือ แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยมาเม้นแล้วบ่ สาวบอแบก็บ่รู้นะคะ พอมาอ่านคอมเมนต์ก็เลยรู้ว่าเคยมาเม้นแล้วพี่น้อง คนนี้ก็เคยมาเม้นมาแช่งอันบอสแพรวกับป้าแจ๋วแล้ว อีกคนก็ว่า คือสิเป็นบ้า บ่ไปรับยาจิตเวชเนาะ แพรวกับป้าแจ๋วเขาไปขี้ใส่ปากเจ้าติ คือเครียดคักจนบอกล้มบอกตายแท้ คนดีผีคุ้มรู้บ่ เพิ่นบ่รับเอามันสิย้อนไปหาเจ้าเด้บัดนี้ เตรียมตัวรับให้ดี ประสาท บ่รู้เหรอว่าป้าทุกวันนี้เขาตาม IP เครื่องเจ้าได้เด้ ใช้เบอร์ไหน ใครเป็นเจ้าของ ถ้าบอสแพรวเนี่ยเขาคิดสิตามไปขุดเนี่ย มันบ่ยากเด้ อย่าสนุกแต่พิมพ์ แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง อันคันบ่มักก็คือบ่เลื่อนผ่าน แล้วบ่มักเนี่ยเป็นหยังต้องตามเม้นแบบหลายๆโพสต์ แบบที่ว่าอันตามเม้นตามแช่งเพิ่นน่ะพี่น้อง การที่แช่งคนอื่น แช่งเพิ่น แช่งเขาอะ พอเพิ่นบ่รับเอานั่น มันก็สิเป็นอันตีกลับเด้พี่น้อง พอมันตีกลับ พอตีกลับจากเพิ่นที่เพิ่นบ่รับเอา มันก็ตีกลับไปหาคนแช่ง ไปหาคนเว้าเนาะพี่น้อง กรรมมันอยู่ที่ปากเฮาเด้ คันเฮาอยากได้กรรมดี เฮาก็ต้องเว้าดี แต่ถ้าเฮาอยากได้กรรมบ่ดี เฮาก็เว้าแบบนี้ล่ะพี่น้อง มันก็สิย้อนกลับไปหาตัวเอง แล้วก็เห็นในคอมเมนต์บอกว่าคนคนนี้เนี่ย ก็มาตามเม้นแพรวพราวหลายรอบแล้ว FC บางคนเนี่ยเพิ่นก็เคยแคปไว้แล้ว รอบที่แล้วก็มาแช่ง มาแช่งให้เรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์นี่ล่ะ รอบนี้ก็มาแช่งอีก เจ้าเป็นคนจิตใจแบบใด คือมักมาแช่งคนอื่น แล้วอัน FC เนี่ยเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นห่วงย้อนหยัง ย้อนว่าอันมันมีพวกอวตารเนี่ยมาตามเม้นบ่อย แล้วก็มาเม้นแบบนี้เนี่ย มันเป็นพวกที่อุกอาจแล้วก็กล้ามากเลยที่ออกมาเม้นแบบนี้ ถึงสิเป็นพวกอวตารสร้างแอคเคาท์ปลอมมา แต่ว่ามันก็ตามได้ เขาก็บอกว่ามันก็ตามได้ บ่ควรที่สิมาเม้นแซะเม้นด่าแบบนี้ ถ้าก็คือบ่มักนั่นก็อยู่ในโลกของตัวเองเลย อยู่ในคอมเมนต์ อยู่ในกลุ่มของตัวเองเลย อยู่ในเฟซบุ๊กเจ้าของ อย่าออกมาอยู่หน้าเฟซบุ๊กคนอื่น การที่มาเม้นนี่ มันก็สิแสดงถึงวุฒิภาวะและการศึกษาของเฮาอย่างหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ แต่ที่สาวบอแบ้บอกมาบอกนี่ก็คือ อัน FC แฟนคลับนั่น เพิ่นก็เป็นห่วงนั่นล่ะ เพิ่นก็อยากให้บอสแพรวเนี่ย เอาแคปนี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ เพราะว่าเผื่อมีอิหยังเกิดขึ้นก็สิได้รู้ว่าบุคคลคนนี้บ่ประสงค์ดีกับบอสแพรวพี่น้อง บ่ประสงค์ดีก็คือประสงค์ร้ายนั่นล่ะ ที่จ้องแต่ว่าก็คืออยากแช่งอยากให้เพิ่นเป็นนั่นเป็นนี่เนี่ย ก็มันบ่แม่นแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง อีกคนก็อัน FC บอสแพรวเพิ่นก็มาบอกเนาะว่าเห็นแล้วก็คันแข้วเนาะ ปล่อยผ่าน เดี๋ยวมันก็แพ้ภัยเจ้าของหรอก เสียเวลากับซุมนี้ เพิ่งเห็นสัมภเวสีผีเปรตในร่างมนุษย์ ก็บ่แม่นสาธุ คำคนที่ด่านี่ แพรวพราวนี่ ให้ย้อนกลับคืนไปหาพวกเปรตนี่ด้วย คนใจบาปมาแช่งคน มาแช่งคนใจร้ายมาก ออกจากกระบาลประสาท กรรมติดจรวดโดนครอบครัวตัวเองแน่บาดนี้ บาปหนักหนา รับกรรมเต็มๆ ป้าแจ๋วแพรวพราว เพิ่นเป็นคนดี บุญบารมีคุ้มครอง แม่นการที่ว่าเพิ่นเป็นคนที่บ่ได้ออกมาด่าไผก่อน บ่เคยเบียดเบียนไผ บ่เคยไปบีบคอให้ไผเอาเงินมาให้เจ้าของ หรือเข่นฆ่าผู้ใด หรือว่าต้องคนนี้ต้องมาเบิ่ง ต้องมาเบิ่งช่องข้อยนะ ต้องแม่น เพิ่นบ่เคยไปบีบบังคับ ใครอยากเบิ่งก็เบิ่ง ใครบ่มักก็เลื่อนผ่าน แล้วก็บ่เคยไปขู่ฆ่า บ่เคยไปขู่เข็ญผู้ใด แต่อันนี้เนี่ย มันเข้าข่ายที่ว่าเป็นโรคจิต เกิดมาแต่น้อยๆ นี่ก็คืออาจจะเป็นที่แบบมีปัญหาทางครอบครัว มันก็เลยสื่อถึงวุฒิภาวะต่ำ เฮาสิเห็นเลยนะคะว่าคนที่มีวุฒิภาวะต่ำนี่ เป็นคนที่บ่พอใจอิหยังก็โพสต์ โพสต์ด่าคนนั้น โพสต์ด่าคนนี้ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ แต่ละมื้อแต่ละวัน โพสต์แซะคนทุกคนไปเรื่อย แต่ก็บ่รู้ว่าอิหยังผิด อิหยังถูก อิหยังจริง หรืออิหยังเท็จ ก็ขอให้ด่าไว้ก่อน ด่าแล้วแบบสนุกปากเนาะพี่น้อง ด่าสนุกปาก แต่ว่าบ่คำนึงถึงผลที่ตามมานี่ล่ะ คนแบบนี้ก็คือเป็นคนที่มีทัศนคติลบ มีวุฒิภาวะต่ำ เห็นอะไรไม่พอใจโพสต์ด่าอย่างเดียว บ่ได้สนว่าอันนั้นสิถูกหรือผิด บ่พอใจก็ด่าแล้วจั่งซี้น่ะ คนแบบนี้เนี่ยน่าย้านนะ ว่าไม่ควรอยู่ในสังคมเนาะพี่น้อง อยู่กับคนหมู่มากบ่ได้ เพราะสิทำให้คนหมู่มากรู้สึกเครียดและวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา ถ้าอยู่ใกล้คนแบบนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ